ความลึกลับของสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า ชื่อสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า หมายถึงพื้นที่บริเวณน่านน้ำที่มีจุดลากต่อกันเป็นรูปสามเหลี่ยม จุดแรกคือตอนปลายของรัฐฟลอริดาในประเทศสหรัฐอเมริกา จุดที่สองคือเปอร์โตริโก และสุดท้ายคือเกาะเบอร์มิวดา ซึ่งอยู่ทางตะวันตกของมหาสมุทรแอตแลนติก กินพื้นที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านตารางกิโลเมตร เป็นพื้นที่ที่มีการบันทึกไว้ว่ามีอากาศยาน เรือโดยสาร และเรือขนส่งสินค้ามากมาย หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีรายงานการเกิดอุบัติเหตุ และไม่สามารถค้นพบซากใดๆ หรือแม้แต่ซากศพมนุษย์ ซึ่งตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นมา ได้บันทึกไว้ว่า มีเครื่องบินหายไปอย่างน้อยจำนวน หนึ่งร้อย ลำ และที่เป็นข่าวโด่งดังมากที่สุดก็คือ การสูญหายของเครื่องบินรบสหรัฐจำนวน ห้า ลำ พร้อมกับนักบินอีก สิบสี่ นาย ซึ่งแทบจะทุกครั้งก่อนที่จะขาดการติดต่อ นักบินมักรายงานกลับมาว่าไม่สามารถบังคับเครื่องได้ เข็มทิศหมุนสเปะสปะ ท้องฟ้าและท้องทะเลปั่นป่วนขึ้นอย่างกระทันหัน ซึ่งในทุกวันนี้ นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่มีหลักฐานยืนยันที่ชัดเจนว่าเกิดจากอะไรกันแน่ มีคนบางกลุ่มเชื่อว่าเป็นการกระทำของมนุษย์ต่างดาว ซึ่งก็มีรายงานเช่นกันว่า มีคนพบวัตถุประหลาดคล้ายจานบิน บินอยู่เหนือน่านน้ำบริเวณนั้น หรือบางกลุ่มก็เชื่อว่าเป็นการทับซ้อนกันของมิติ ซึ่งอาจเป็นมิติของเวลาหรือห้วงอวกาศ วัตถุใดๆที่ผ่านเข้าไปยังอีกมิติหนึ่ง ก็ไม่สามารถกลับเข้ามาได้ นั่นก็สนับสนุนเหตุผลที่ว่า เหตุใดเราจึงไม่พบร่องรอยของอุบัติเหตุ ซากเรือหรือซากเครื่องบินเลย หรือบ้างก็เชื่อว่าเป็นเพราะกระแสน้ำวนที่มีแรงดูดมหาศาล และยังมีทฤษฎีอีกมากมาย ซึ่งก็ยังไม่มีใครรู้แน่ชัดว่า แท้จริงแล้วเกิดจากสาเหตุใดกันแน่